สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่
บ้านสวนพร้อมพิชา
บ้านสวนพร้อมพิชา วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปปั่นจักรยานค่ะ
พอเราจะปั่นจักรยานทุ่งนาเนี่ยนะ
ไปทางขวาเพราะว่าทางขวามันเป็น
ได้สิ
ครับ
เลน
อือหือ
ที่ปั่นได้
วันนี้เราจะไปกี่นาทีดีครับวันนี้
หนึ่งนาทีค่ะ
สองนาทีดีกว่าค่ะ
ไปสักสองนาทีนะครับวันนี้
ไปหนึ่งชั่วโมงดีกว่าไหมคะ
โอเค ถ้าพร้อมมาแล้วไปกันเลย ไป
ได้
เฮ้ย โอ้ยผลักแม่นะถ้าแม่ตกลงไปนะ
โอ้ไม่รอเลยอ่ะ
หายเหนื่อยแล้วเรา
โอ้
รอนานแล้วเนี่ยมาช้า
เออหายเหนื่อยแล้วเนี่ย
ทำไมมาช้าจังอะ
อะ
ทำไมมาช้าจังอะ
ขี่ลบควายอยู่ วันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับมาอยู่ที่ ด้านหลังบ้านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นการออกกำลังกาย ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ
แข็งแรง
เดี๋ยวเราก็คงจะไปอีกจุดสักจุดจุดหนึ่งนะครับพร้อมหรือยัง
พร้อมเลย
เฮ้ยพร้อมแล้วไป ไปเลยใครจะออกก่อนไปเลย ไป
เปิดไฟหน้าทำไม
โอ้พร้อมไปไหนทำไมช้าจังอะ โอ้นี่ก็มาแล้ว
ไม่รอหนูเลยอ่ะ
โอ้โห รอแล้ว เราตัดหญ้ารอ
<laughs>
เห็นวัดไหมนู่นวัดวัดอะไรวัดเขาทับกล้วย เหนื่อย เหนื่อยยัง
เหนื่อยมาก
อ๋อ วันนี้ก็
ดูขาพ่อ
นี้เราก็ ไปได้ไกลพอสมควร กี่กิโลครับวันนี้พร้อมระดาวันนี้
ไม่รู้เลย
วันนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณสักสามขีดนะครับวันนี้ <laughs> สนุกไหมครับปั่นจักรยาน
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยอ่ะบอกเพื่อนๆหน่อยครับว่า เวลาการออกกำลังกายมันดีต่อสุขภาพยังไงนะครับ
ทำให้ ทำให้เราผอมลงหรือแข็งแรงได้
ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับวันนี้ ดีไหมครับแม่ตุ้มวันนี้
ดีมากค่ะดีดีดีอยากจะผอม
ออกกำลังกายอ๋อ จะบอกว่าว่างๆก็ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ ช่วงนี้โควิดก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ นะครับสู้ไปด้วยกันแล้วก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับจาก โควิด สิบเก้า นะครับสู้ไปด้วยกันครับ เราวันนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพวกเราก็คงจะกลับละเพราะว่า ตะวันตกดินแล้วนะครับ โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวลาไปก่อนครับทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ โอเค